และในสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะเราก็จะมาสอนคุณผู้ชมได้มาทำการเพิ่มยอดวิวให้กับตัวคลิปวิดีโอของ TikTok ตัวเองกันเนาะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยเลยสำหรับใครเนาะที่อยากจะเพิ่มยอดวิวให้กับตัวคลิปวิดีโอหรืออยากให้ยอดวิวเนาะเพิ่มขึ้นมามากขึ้นในตัวของคลิปสามารถที่จะมาลองดูแล้วก็ทำตามกันได้ง่ายๆเนาะโดยขั้นตอนแรกแค่เพียงให้คุณผู้ชมได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในสองใต้คอมเมนต์และก็คำอธิบายของคลิปวิดีโอสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อจะใช้งานแล้วก็ทำการตามกันได้ไปง่ายๆกันได้เนาะ เมื่อได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อและสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครในตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะ โดยการที่ได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมี 2 รูปแบบในการสมัครเลย จะมีหน้าต่างให้เราตรงนี้ก็คือหน้าต่างในการสมัครโดยการกรอกข้อมูลหัวข้อตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้ ก็สามารถที่จะทำการกันได้ง่ายๆกรอกแค่นี้เอง หรือใครจะสมัครอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการสมัครผ่านบัญชีของ Google ก็สามารถที่จะคลิกที่ตรงด้านบนนี้เพื่อสมัครผ่านบัญชี Google ก็ได้ ก็สามารถที่จะทำการกันได้ง่ายๆเนาะ และเผื่อใครอาจจะใช้งานกันไปแล้วเนาะหรือว่าสมัครกันเสร็จแล้วเนาะสามารถที่จะย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานกันเลยก็ได้เนาะเผื่อใครที่เคยเข้ามาแล้วมีบัญชีกันอยู่แล้วด้วยก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้เลย อ่ะแล้วก็ทีนี้เราจะได้เข้ามาสไลด์ในตัวเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ มีในส่วนของหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานแล้วก็ทำการ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้โดยเราให้กับเราได้มาสั่งซื้อแล้วก็ทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมียอดเงินที่เราให้เรามาใช้งานเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันแล้วยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไป สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงินอ่ะก็อยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อคุณผู้ชมได้คลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ ให้กับคุณผู้ชมเนาะได้เข้ามาใช้งานทำการเติมเงินกันได้ง่ายๆ โดยทำการกดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางหรือเมื่อได้คลิกเข้ามากันแล้วเขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงิน ขึ้นมาให้เราเลือกเติมเงินกันได้แบบนี้3ช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน QR Code ผ่านธนาคารจะเป็น True Money Wallet หรือคริปโตหากว่าเรารู้จักว่าเราจะลงช่องทางอะไร สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะสำหรับในการเติมเงิน3ช่องทางแบบนี้ หรือสำหรับใครเนาะที่อาจจะเติมเงินกันเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเนาะแต่ย้อนกลับมาเนาะที่ในตัวหน้าต่างแรก ก็สามารถที่จะย้อนกลับมาแล้วก็สามารถที่จะทำการในส่วนต่างๆกันได้เลยเนาะ อ่ะอย่างในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มยอดวิวให้กับตัวคลิปวิดีโอของ TikTok เราให้เราได้กดเข้าไปกันเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม TikTok เนาะแล้วก็มาที่ตัวหมวดหมู่กันไปเลยนะว่าต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหน อย่างเพิ่มยอดวิวจะอยู่ตรงด้านนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไป เมื่อได้คลิกเข้าไปกันได้แล้วที่ตรงหมวดหมู่แบบนี้ทีนี้ก็ให้เราเติมต่อที่ตรงบริการ บริการก็ได้เป็นราคาขึ้นมาประมาณนี้ให้กับเราได้สามารถที่ทำการใช้งานกันได้ อ่ะเราก็ขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไปเลยคุณผู้ชมก็ทำการที่เลือกตามที่ต้องการกันได้เนาะ เมื่อเราทำได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ก็แค่ย้อนกลับมาในตรงตัวคลิปต่อของเราเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยกดเข้าไปที่ตัวคลิปเลยทำเหมือนกันทั้งมือถือและคอมเนาะ และพอได้เข้ามาในคลิปประมาณนี้กันแล้วทีนี้ให้กดเข้าไปที่สัญลักษณ์แชร์ จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ให้กดเข้าไปในคำว่า copy เท่านี้ง่ายๆเราก็ได้ลิงก์ตัวคลิป TikTok ของตัวเองกันได้แล้วเนาะและเมื่อได้ลิงก์ตัวคลิป TikTok ไปแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาตรงเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ เพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันไปที่เราประมาณนี้กันแล้วเนาะ ก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เราแบบนี้กันเลยและแถมเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะให้รอออเดอร์กันก่อนได้หรือว่าจะเข้าไปเช็คดูรายละเอียดประวัติเพิ่มเติมกันได้ด้วยเนาะโดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยให้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างประวัติการซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาทำการแก้หรือว่าเช็คดูออเดอร์สถานะกันได้ไปง่ายว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างอะไรอยู่ในขั้นตอนอะไรประมาณไหนเนาะก็เข้ามาเช็คดูกันได้เลยที่เราเข้ามาเช็คดูกันแล้วมีการยกเลิกมีสถานะขัดข้องหรือว่ามีข้อผิดพลาดยังไงสามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้เลยเนาะกับคำว่าตั๋วโดยหน้าต่างของตั๋วก็คือหน้าต่างที่ให้เราได้มาไว้ในการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินโดยเข้ามาทำการพิมพ์หัวข้อหรือว่าพิมพ์ข้อความหากเกิดมีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนก็เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะไปทำการแจ้งปัญหากันได้หรือใครมีรูปภาพอยากจะแนบรูปภาพส่งให้แอดมินได้เช็คดูปัญหาแล้วก็มาแก้ไขสามารถที่จะกดตรงด้านล่างนี้แล้วก็ส่งไปให้กับแอดมินได้ทำการเช็คดูหรือว่าใช้งานการแก้ปัญหากันได้เนาะ หรือสำหรับใครอาจจะใช้งานกันแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องขัดข้องสั่งซื้อใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูกันได้เนาะในตัวของคลิปว่าตอนนี้จะมียอดวิวขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ก็นี่เลยในยอดของเดิมของเราเนาะ ตอนนี้เนาะก็ก่อนเมื่อกี้สั่งซื้อถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่8ถ้าเกิดเรามาลองนี้หน้าจอหรือย้อนกลับไปดูกันเนาะว่าที่ตัวคลิปตอนนี้จะมียอดวิวขึ้นมาบ้างหรือยัง มันจะไม่ต้องรีหน้าจอแล้วเนาะแต่เพื่อความเห็นชัดเนาะ แล้วก็นี่เลยหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วเราจะพูดจากเมื่อกี้นี้เนาะตอนนี้ยอดวิวในตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เราแบบนี้กันแล้วก่อนที่สั่งซื้อกันไปเมื่อกี้เนาะก็จะมีอยู่ประมาณ10เองนี่แหละเนาะหรือว่าประมาณ8นี่เนาะเหมือนแต่จำผิดเลยเนาะก็เพิ่มขึ้นมาตัวเรื่องของเดิมเลยก็ขึ้นมาตั้ง210กันเลยเนาะหลังจากที่สั่งซื้อกันไปจากเมื่อกี้ยอดของเดิมเนาะเรามีอยู่ไม่เท่าไหร่เองแต่สั่งซื้อกันไป100ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาตั้ง210กันเลยไม่ได้มีการแถมจากทางเว็บไซต์กันด้วยเนาะแต่หากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจจะลองเข้ามาใช้งานให้ลองกดเข้ามาใช้งานตามกันได้เนาะเผื่อจะโชคดีได้การแถมแบบของเราด้วยหรือสนใจหัวข้อเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะลองใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้ด้วยเนาะกับตัวเว็บไซต์ที่มีหน้าต่างแบบนี้ และสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยก็จะฝากกันไว้ในเพียงนี้หากใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจก็ลองดูหรือถ้าดูก็แล้วทำตามกันแล้วในคลิปวิดีโอของวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่ดูจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ